สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 14 มกราคม กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเน้นสุด ค่ำคืนวันอาทิตย์นี้มีมาฝาก 4 EP 4 ตัวเน้น และท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ EP 4 เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่ 4 แมนยูไนเต็ดกับสเปอร์ ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วย ขอบคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูล2พูดูแฮนดิแคป แมนยูไนเต็ดกับสเปอร์กัน ศึกพรีเมียร์แข่งขันกันตอน 5 ทุ่มครึ่ง แมนยูเจ้าบ้านต่อปอป่า แมนยูปัจจุบันอยู่อันดับที่ 8 ของตารางมีอยู่ 31 คะแนน ส่วนสเปอร์เป็นทีมอันดับที่ 5 ของตารางมีอยู่ 39 คะแนน ผลงาน 5 เกมหลังสุดของแมนยูชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 กำไร 2 เกมเจ้า 1 ขาดทุน 2 ส่วนผลงาน 5 เกมหลังสุดของสเปอร์ พวกเขาชนะ 4 แพ้ 1 กำไร 3 เกมขาดทุน 2 เกม ในขณะที่การเจอกัน 5 ครั้งหลังสุด แมนยูชนะ 3 ครั้ง สเปอร์ชนะ 1 ครั้ง และเสมอกันไป 1 ครั้ง นี่คือภาพรวมของข้อมูลพื้นฐานแมนยูไนเต็ดกับสเปอร์ ส่วนตัวพูตัวแฮนดิแคปจากเจ้าทั้ง 5 ราย วันนี้ราคาพูเลือกข้างมาอยู่กับบอลรองขออภัยอยู่กับทีมเยือนสเปอร์ เนื่องจากปรับราคาลดลง 4-1 ในช่องสเปอร์ ในขณะที่ช่องเจ้าบ้านแมนยู 4-1 ปรับราคาเพิ่มขึ้น เพราะนั้นการเลือกข้างเจ้าเลือกอยู่กับสเปอร์ โอกาสเสมอก็ขึ้น 3 ลง 2 ตัวแฮนดิแคปเป็นราคาแมนยูต่อปาปา เลทนี้เจ้าบ้านแมนยูครับ ราคาปรับ 3 ขึ้น 2 ลง ดูย้อนแย้งกันอยู่ในช่องเจ้าบ้านบอลต่อ แต่ช่องทีมเยือนบอลรอง สเปอร์ปรับลดลงเป็นเสียงข้างมาก 4-1 เพราะนั้นด้วยพูนี้ด้วยแฮนดิแคปนี้ อยู่กับสเปอร์น่าสนใจ ข้อมูลพื้นฐาน ถ้าพูดกันถึงเนื้องานอันดับและคะแนนสเปอร์ดีกว่า อยู่รองครับ สวนรองครับ อยู่กับสเปอร์ครับ เป็นที่เด็ดตัวเน้นสุด 10 ดาว เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่ 4 ใน EP 4 ประจำค่ำคืนวันเสาร์นี้ ขออภัยครับ ประจำค่ำคืนวันอาทิตย์นี้ นะ เพราะนั้นวันอาทิตย์ก็ใครที่ยังไม่ได้รับฟัง EP 1 ถึง EP 3 ก็รบกวนติดตามกันให้ครบถ้วนด้วยนะ ขอบพระคุณมากๆครับ